โอ้โหเจอลูกค้า
ไปเที่ยวไปเที่ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ดีพี่
โอ้โห
ไปไหนยังครับ เดี๋ยวพาไป
ไปไหนดีพี่
เลิกงานหาที่ชิล
โอ้โห
โอ้โหนี่พี่รสนิยมหนีเลิกงานต้องแก้เครียดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหลือไงเหลือช่วงนี้ตังค์เหลือ
ใช่ ไปไหนดีอ่ะ
เอา ไปไหนดีวะ เอาแบบไม่แพงมากแต่ดูดีอ่ะ
ไม่แพงมากแต่ดูดีไม่แพงมาก
เออ
ซอยลงปูนไหมพี่
โอ้โห
เดี๋ยว
เลิก ตกดึกมีคาราโอเกะร้องต่ออีกนะเข้าห้องคาราโอเกะ
เสื้อขาวชวนไปซอยลงปูน โอ้โหปัดกันตายเลยไอ้บ้า ถามจริงซอยลงปูนมีอะไรวะ
อ้าว นี่
เฮ้ยจริงดิ
ลงปูนเลยครับ
ไม่เอาลงปูนไม่เอา
อ้าวไปไหนครับเนี่ย
ข้าวสารดีกว่า
ข้าวสารมันดู
เฮ้ยเผื่อเจอเจโยเว้ยชอบเจโยอ่ะ
ตึกแดงดีกว่าตึกแดง
ไม่เอา
โอ้โห
ต้องไปนั่งดูวะเนี่ยตะเข็บเดี่ยวตะเข็บคู่หมอนรองคอ
ข้างล่าง
โอ้โห
ชั้นข้างล่างมันมี
ชวนไปแต่ละที่ อะไรวะจะไปนั่งดูเสื้อวินเทจไงเนี่ย เฮ้ยมันต้องหาที่แบบนี่ล้างคอโชว์กล้ามในยกกระดกนี่
โชว์เสื้อโชว์เสื้อ
โอ้โหไปเสื้อวินเทจอยู่ไงอ่ะ
อ๋อ โอ้แต่พี่ไปแต่ละที่นี่ขัดแย้งกันนะครับทองหล่อไหม
อ่ะ เอาจริงเหรอทองหล่อ มันก็เดิมๆอะทองหล่อทองหล่อ
เสื้อเองไม่ได้ว่ะ
เสื้อพี่ไม่ได้อยู่แล้วพี่น่าจะไปลำวงเพชรบุรีนะเนี่ย
อะไรพวกเนี้ย
เออว่ะ เฮ้ย แต่งตัวไม่ดูกาลเทศะเลยวะ
เอาไปไหนอ่ะ
ค่าแท็กซี่ขึ้น300แล้วนะพี่นะ
เฮ้ย
มิเตอร์
บ้าเหรอ
เร็วจังพี่
ไม่งั้นนึกอะไรไม่ออกเลยเนี่ย
คือต้องไปร้านที่ให้เกียรติกับเสื้อผมอ่ะ
โอ้โหหายากนี่แหละปัญหาเลย
ผมว่า
อย่าว่าแต่ร้านเลยคนข้างทางเบอร์ไม่ให้เกียรติมึงด้วยนะ
พี่อยากได้บิวบิวใช่ไหม
เออ
ตอนนี้ตกลงที่เที่ยวกันไม่ได้ใช่ไหมเอางี้ ผมจัดให้ ยังไงนี่ไง ผมเป็นดีเจ นี่ สวัสดีวัยรุ่นทุกท่านเย้ เป็นไง
เฟี้ยวว่ะ
อะโท
บิ้วไปด้วย
มันไม่ได้เฟี้ยวอย่างเดียวพี่มันมีเพลงด้วย วัยรุ่นเลยขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
เฮ้ยได้ว่ะ
เออ
เฮ้ยได้ว่ะ
จัดไปจัดไป
โอเคนะ
คนที่หน้าตาดีที่ยังไม่มีแฟนขอเสียงหน่อยเร็ว เขาบอกว่าเจ็บประการจากลาคือเดินออกมาแล้วเหยียบตะปูเย้ เป็นไงแค่นี้บันเทิงแล้วพี่เอ้ย
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับพี่
มัน ขาดอะไรวะมันมีแต่เพลงอ่ะเพลงได้แล้วนะ
อ่ะฮะ
แต่ว่ามันต้องมีแบบอะไรมาให้นัวเนียหน่อยว่าเอา
นัวเนียสิงโตนัวเนีย นะ
น้ำมันดาเนีย
เนี่ย
หยอกเล่นพี่หมายถึงโคโยตี้ใช่ไหม
อ่า
ผมมี
เฮ้ย
โอ้
จริงดิ
น้องๆคอยตี้ entertain พี่หน่อยแล้ว ถึงที่ถึงที่ไป โยกไปด้วยโยกไปด้วย
เฮ้ย
ไป อ๋อเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวอ้อมให้ ไปเรื่อยๆ
เรา
ชอบไหมฮะชอบไหมฮะ
เฮ้ยดีว่ะ
ไปไงโหดร้านเราเคลื่อนที่
ดี น้อง
ครับพี่
คือทุกอย่างได้หมดเลย
จ้ะ
องค์รวมบรรยากาศได้ แต่ถ้าคอมันแห้งอ่ะ
คอแห้ง
ปากมันจะเหม็นนะมันต้องมีอะไรแบบ
มีลูกอม
โอ้ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
เป็นน้ำ
โอ้ยน้ำ
กระดกแล้วมันบิ้วอ่ะ
โอ้โห ผมมี นี่เลยครับพี่ เอาไปเลยดูแลลูกค้าด้วยลูกดีมากดีมากวัยรุ่นอย่าไป อย่าไปอย่าไป
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
โถถึงที่พี่เอ้ย ยินดีต้อนรับสู่ร้านเหล้าออนไลน์เงียบเหงาเรดิโอบาร์บายกิฟชวนชื่นนี่โฮ สวัสดีวัยรุ่นขอเสียงคอนเสิร์ตหน่อยแล้ว
เฮ้ยใช่ว่ะ ใช่ใช่ เดี๋ยว
อะไรครับพี่
กับกุ้งกับแก้มอะไรมันต้องมีเปล่าวะใช่ป่ะ
มีเครื่องดื่มแล้ว
กับ
มีน้องๆดูแลแล้ว
แก้ม
กับแก้มผมมี นี่ไม่ได้มีแค่กับแก้มมีพ่อครัวมาทำให้ด้วย
ฮะ
ไปโชว์
หยิบเลยครับ
ไป ไป
มัน
นี่มีเป็นไงยำให้ถึงที่ยำสดๆป้อนเลยครับป้อนเลย อันเนี้ยไม่ต้องไปไหนแล้วพี่อยู่บนรถผมเนี่ยแหละ
เดี๋ยว
ไปไปอย่าไปอย่าไปอย่าเลย นี่ผมคนขับ
อ๋อ
ให้ลูกค้า
เฮ้ย
แน็กเนาะ อะไรพี่
กูไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
มึงไปกันเองเลยกูไม่ไหวแล้วรถมึงบันเทิงเกิน
เฮ้ย พี่สนุกจะตาย
ไม่ไหวแล้วไม่ต้องแล้ว
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้พี่ผมดูแลพี่เอง
ไปกับน้อง
ไม่ไหวแล้ว
ทุกคนตามพี่เข้าไป
ๆตามพี่เข้าไป
ไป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 พี่เดี๋ยวพวกเราดูแลเองพี่
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความ <laughs> ของช่อง สามารถกดปุ่ม Super Thanks ตรงนี้แล้วเลือกจำนวนเงินได้เลย ขอบคุณนะครับ